เรามาดู Lotus Esprit รถซุปเปอร์คาร์ในยุค เก้าสิบ ครับ ฝั่งผู้ดีอังกฤษนะครับ ของ Lotus นี่ คุณจะได้ไฟหน้าเป็นแบบ pop-up ในยุคนั้นนะครับ แล้วก็นี่จุดนี้มีไฟตัดหมอกตรงนี้ด้วย พร้อมกับกันชนหน้าตรงนี้ ตรงนี้ลิ้นหน้ามันจะเป็นเหมือนเป็นพลาสติกสีดำๆ กระจกเนี่ยจะเป็นแผ่นใหญ่ๆ เหลี่ยมๆ อย่างนี้เลยนะ แทบไม่โค้งเลยครับ พร้อมกับใบปัดน้ำฝนแบบก้านเดียวด้วย ดูล้อครับ ล้อเนี่ยจะคล้ายๆกับล้อลาย โอ แซด นะ แต่เปลี่ยนเบรกใหม่เป็นเบรก เอ พี ไปแล้ว ตรงนี้มี Lotus อยู่ตรงกลางเลย ข้างๆเนี่ยจะมีเหมือนแบบมีซุ้มล้อเหมือน วาย นิดๆนะครับ เป็นโป่งออกมานิดนึง ตัดทรงอาจจะเป็นทรงลิ่มเลย ทรงจะเป็นทรงลิ่ม ใครดูหนังเรื่องเจมส์บอนด์ไหมที่คันนี้เขาไปดำน้ำในทะเลได้ แต่ของจริงไม่ได้นะ อย่าอย่าอย่าเผลอนะยางนี่ใหญ่เลยนะครับ เป็นขอบ สิบแปด นะ สองแปดห้า กว้างเลยนะครับ สไตล์แบบรุ่นสมัยยุคเก่านะ ยางหน้ากว้างๆ นี่มาดูด้านท้ายนะครับ มีสปอยเลอร์เป็นบาร์ยาวเลยนะฮะ แล้วก็มีไฟเป็นเหลี่ยมพร้อมกับมีท่อ ไอ ซี แอล คู่ นี่ตรงนี้มีแผ่นเหมือนเป็นแผ่น diff ทะลุเลย มองออกไปทะลุเลยเห็นไหมเดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน นี่กระจกให้ดูกระจก กระจกเป็น สอง ชิ้นนะครับ นี่ชิ้นหนึ่งกับอีกนี่ชิ้นหนึ่งเปิดออกมาเห็นไหมเป็น สอง ชิ้น กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าด้วย นี่เราดูเบาะดูเบาะ นี่ตรงนี้มีโลโก้โลตัสแต่ดูนะ เบรกมืออยู่ตรงนี้ครับ เออ เดี๋ยวจะขอเข้าไปนั่งก่อน อื้อหือ แทบจะนอนขับคันนี้ ผมว่าผมขับไม่ได้ว่ะ ดูเข่าตำแหน่งเข่า เข่าเจอพวงมาลัยนะฮะ เป็นเกียร์ manual นะครับ มีคลัตช์มีเบรกนะ มีคันเร่ง ชิดกันมาก เหยียบยังไง เหยียบคันเร่งนี่โดนเบรก เหยียบคลัตช์โดนเบรก เหยียบเบรกโดนคลัตช์ตรงนี้เป็นแบบที่เปิดประตูนะฮะ เฮ้ย ตรงนี้เป็นไฟฟ้านะ กระจกข้างไฟฟ้า ตัวนี้อะไรครับ อันนี้อะไรครับ นี่เดี๋ยวดูฟึบ นี่ที่เคลียร์บุหรี่ นี่เบรกมือครับ นี่ทำยังไงไม่รู้นะ แต่ดึงมามันไม่ขึ้นมา นี่ครับเบรกมือฝั่งนี้ อ่ะ เบาะตรงนี้ไม่หมุน หมุนปรับเบาะนะ หมุนกลับมาตรงนี้หนีบมือเฉยเลย นี่น่าจะเป็นการรีวิวแบบรีวิวนอกรถนะ แต่นั่งในรถ <laughs> เอาหัวเข้าไปได้ <laughs> เดี๋ยว ถ้าได้ขับรถคันนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับเนี่ยหัวติดเป็นเกียร์นะครับโอ้โหตรงนี้มีจอนะ เพราะว่าเจ้าของเขาใส่กล้องรอบคันมาด้วยเขาทำใหม่นะครับ ไฟต่างๆเป็นปุ่มแบบนี้เลยนี่นี่ไฟก็จะเป็นปุ่มแบบนี้กดได้แบบนี้ นี่หน้าจอหน้าจอเป็นมาตรวัดโอ้โหคลาสสิกมากปุ่มต่างๆเนี่ยนี่ปุ่มแอร์นะครับบิดเหมือนแบบแอร์แบบแอร์ตู้เลยอุ้ยน่ารักมาก ปรับได้หลายทิศทางเลยนะเนี่ยโอ้โหหมุนได้นี่ไฮเทคไฮเทคดูแอร์นะตรงนี้หมุนหมุนได้ ตรงนี้เป็นแผงมีกี่ช่องเก็บของด้วยนะฮะครับนี่กระจกมองข้างไฟฟ้านะฮะในวัยรุ่นยุค เก้าสิบ นะฮะซุปเปอร์คาร์สมัยนั้นคนน่าจะตัวเล็กนะผมน่าจะเกิดผิดปีอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องยนต์ตรงนี้ กลัวไม่กล้าดึงแรง กลัวของเขาสายเขาขาด เรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับ เอ้า เครื่องยนต์หายเป็นที่เก็บของ นี่เครื่องยนต์อยู่นี่ เครื่องยนต์เขาวางกลางอยู่ข้างในนะครับสี่สูบ สองพันสอง เทอร์โบนะ สองร้อยหกสิบแปด แรงม้าครับ วันนั้นถือว่าแรงมากแล้ว และนี่ก็คือ Lotus Esprit Supercar ในยุค เก้าสิบ แม่ลำบากน่าดูสมัยนั้น